ฮัลโหลทุกคนค่ะ ทุกคนพร้อมกันไหมคะ วันนี้สองจะมาแบบไฟลุกท่วมป่าเลยจ้า เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพาไปเล่นคลาสที่โกงที่สุด พร้อมกับอาวุธที่ปังมากๆของแบบนี้คือคลาสนักทลายนั่นเองค่ะ ใช้อาวุธไฟสุดโหด แต่ปอลอนะคะ ใช้ปืนไม่ได้เด้อพิเศษวันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวเลย เพราะว่าพี่แจ๊จากช่อง JZoracle มาช่วยล้างแค้นด้วย ภารกิจนี้นะคะ คือภารกิจการล้างแค้นพวกชายแท้ลัทธิที่ชอบมากวนใจเราในแบบนี้ค่ะ จะฟาดจะย่างจะเผาให้เกรียมเลย เราจัดให้ครบ เตรียมดูการ combo ไฟแบบไม่ยั้งการลมบอสไฟแบบฟาดแรงๆและมุกปั่นกับพี่แจ๊สแบบม้วนเดียวจบ จะรอดหรือร่วงจะฮาหรือเปล่าไปดูกันเลย วันนี้นะคะจะบอกว่าเราพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอ้พวกชายแท้เนี่ยมันชอบหักหลังกระเทยไงทุกคนค่ะ มันชอบหักหลังกระเทยแล้วเนี่ยกระเลยทุยนะคะจะต้องมีการสู้รบปรบมือด้วยกันเองทุกคนค่ะ เราจะยอมไม่ได้เด็ดขาด วันนี้นะคะ เราเลยเป็นนักเลงหัวไม้เลยสองกับเยแจ๊สนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเล่นเป็นคลาสนักทลายหรือว่านักทะเลาะวิวาท เอ เค เอ Brawler เอ เค เอ อ่ะไล่ฟังก่อนนี่ Brawler นะคะ ก็เป็นนักทลายนะ คือบอกความสามารถเขานิดนึงดีกว่า ก็คือขั้นแรกเนี่ยเขาจะได้เป็นเสื้อเกราะหนังนะคะ แล้วเขาก็จะบวกพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับความสามารถในการโจมตีได้แรงมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธระยะใกล้ แต่ข้อเสียคือไม่สามารถจับปืนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสองก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูสภาพได้อย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากที่เราเลือดลดเนี่ยเราก็จะฟื้นฟูหรือว่า regen ได้ไวขึ้น แล้วก็ข้อที่สามคือมีโอกาสป้องกันความเสียหายที่จะเข้ามาร่างกายเราเวลาหมากัดมันแง้มมาปุ๊บมันจะเสียได้ยินเสียงดังต๊อกอย่างเงี้ยมันแปลว่าเราป้องกันอยู่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราไม่ได้แค่มาสู้รบปรบมืออย่างเดียวนะ เราจะไปใช้อาวุธที่โกงที่สุดด้วย นั่นก็คือดาบไฟนั่นเองทุกคน ดาบไฟเท่านั้นทุกคนค่ะที่เราจะมาจึ้งกันในวันนี้ ตึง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  โลตัสบ้านสวนสวัสดีค่ะ อกไก่บดบดวันนี้คุณพร้อมหรือยังคะ
โปรดทราบขณะนี้มันหมูที่โลตัสหมดแล้วค่ะ
ตึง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 พี่แจ๊ดหนูมีแผนนะ เอางี้ไหมคือต้องบอก
เอาไงล่ะแผนยังไงล่ะทีนี้
คือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยมีแค่สองคนนะแม่งยากเว้ย เราอ่ะจะตัดไม้ทุกต้นนะมากองกันก่อนแล้วก็ค่อยใส่ทีเดียวนะ
อ่าได้คือเราจะต้องไปหาไม้มาเยอะๆก่อนรวมกันแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มให้มันแบบตุ้มขึ้นมาเป็นเลเวลหกเลยถูกไหม
มันได้แค่เวลสี่พี่
อ่ะ
<laughs> คือ
เอาเหรอ
คือ day one เนี่ยมันจะได้เวลสี่ไง มันยังไม่ได้เปิด แต่พอเราตุ้มเสร็จปุ๊บมันจะข้ามไปขั้นสี่เลย
อ่าโอเค
เออ
เออเป็นแบบนี้นี่เองแล้วไม่บอกแต่แรกล่ะ
ไปค่ะแยกย้ายค่ะ เร็วกันเธอต้องสู้ไป
ใหญ่
มาเลยค่ะทุกคน เทคนิคนี้นะ มันจะทำให้แบบเราอะได้ไฟเวลสี่อย่างรวดเร็วเลยอะถ้าเราตัดไม้ทั้งหมดใช่ปะเราที่เรายังไม่เอาลงอะแล้วเราเอาลงทีเดียวพร้อมกันแบบรวดเร็วอะมันจะทำให้แบบไฟอะมีโอกาสที่จะไปขั้นสี่ได้ง่ายๆเลย เออ คือฉ่ำแน่นอนเลยทุกคน วันนี้ goal ของเราก็คือต้องไปแก้แค้นในพวกชายแท้ลัทธิพวกนั้นให้ได้ทุกคนค่ะ เราจะต้องไปต่อสู้กับหัวหน้านั้นให้ได้
ๆ สอง
ว่าเลยคะ
มันจะมีอะไรโผล่มางาบเราไหมอะมีอะไรมาแอบดูเราไหมอะ
คือฟังนะคือพี่ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะหนูว่าหน้าพี่มันค่อนข้างที่จะ
สวย
ว้ายพี่
อะอะไร
ไปดูหน้ามันนี่นี่นี่ดูดูนี่
อ๋ออ๋ออ๋อหน้าหน้ามันอยู่เนาะไม่ใช่หน้าพี่นะเมื่อกี้
ใช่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 
อุ้ยอย่าเข้าใกล้มันนะ
อุ้ย สรุปว่านี่คือแพะหรือแกะคะ
ไม่เธอมันคือแพะแรงงาน
หรอมันคือแกะ ถ้าเราเข้าใกล้มันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
แกะ ไม่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มันเขินอายเขินอายมันเขินอาย
มัน มันกลัวค่ะมันกลัวหน้าเราพี่ เฮ้ยวันนี้เราต้องไปแลกแลกอีเท้าอีกระต่ายนี่ว่าคุณลุงมันในนี่อยู่เว้ย คุณลุงมันกำลังรอเราอยู่ทุกคนเราต้องไปแลกกระต่ายเท้ากระต่ายก่อนทำไมเวลามันผ่านไปไวจังวะ ฮะ คือไม่มีเท้ากระต่ายเลยทุกคนไม่มีเลยแบบแม้แต่น้อยอ่ะเอางี้ดีกว่าโธ่แลกของไม่ทันโว้ อึบ คืออึบมากอ่ะอุ๊ยทำไมไม่มีมันไม่มีให้เราอุ๊ยแล้วเรามีแค่ขวานเราจะรอดไหมวะเด็กๆบอกทีสิเราจะรอดไหมเราต้องกลัวไหมกลางคืนถามว่ากลัวไหมไม่กลัวกลัวไหมไม่กลัว
พี่จะปั่นไม้นี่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 
เฮ้ย
นี่นี่ปั่นหมดเลย
ทำไมไม่เห็นเลยวะพี่
เฮ้ย เอาไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เออไม่เห็นน่ะมันบั๊กแน่เลยหู
ที่ใส่ด้วยความเร็วแสงแหละ
ไม่คิดว่าเล่นเล่นอุ้ยทำไมเราอยู่ด้วยกันสองคนแล้วมันช้าทุกอย่างมันช้าหมดเลยวะแบบนี่เราเป็นผู้หญิงจริงๆใช่ไหมพี่เราเป็นชะนีจริงเราไม่ได้เราไม่ใช่กระเทยแล้วตอนเนี้ยเราอ่อนแอ
ไม่ เราอาจจะบอกว่าเคยตัวก็ได้อะสองบางทีนี่อาจจะปกติของเราก็ได้
อ๋อ อ๋อไม่ปกติอะใช้คนอื่นไงปกติใช้แต่คนอื่น
อ๋อก็เลยดูช้าเป็นพิเศษเลยเป็นไงล่ะ
พี่แจ๊ได้เท้ากระต่ายยังอะ
ได้แล้วพี่ได้ขวานไอ้พี่ได้กระสอบดีแล้วเนี่ย
เออหนูยังไม่ได้เลยอ่ะนี่นี่ได้แค่ขวานดีมาเดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มดีกว่าดีปะ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปหากระต่ายเผื่อ
อุ้ยแกคานักเลงโคตรโหดเลยว่ะคานักเลงโหดมากเลยว่ะอึ๊บ โอเคโอ้ไม่ได้ของดีของเด็ดเลยเราไปเปิดกล่องเปิดของดีกว่าดีกว่าไหม โอ้ยกระเทยต้องลำบากตากตาม
นี่เอาใส่ให้แล้ว
อะไรนะคะอุ้ย
นี่พี่นี่เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่นี่เออ
เดี๋ยว
เลิศแหละเอาหันก้นมาสิ
หันอะไรวะ
หันก้นเป็นเป็นหางกระต่ายเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่หนูหนูว่าแม่จะเอาอิเล็กแอทอนนั้นมายัด
โอ้โหโอ้โหหล่อนคิดหน้าคอฉันอีก
เมื่อไหร่ไอ้ลุงมันจะมาวะ
มันไปแล้วจ้าหล่อนช้าเอง
โถเอ้ยโอเคเดี๋ยวเราสร้างของก่อนแล้วกันนะหนูสร้างอะไรดีวะสร้างอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ดีบอกเวลา
อันนี้หรอเตียงหรอ
เราจะเอาวันเร็วเหรอเราเราบอกเวลาก็เลิศนะได้รู้ตอนกลางวันกลางคืน
ใช่มันต้องหาเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเหล็กกันพี่หนูบอกเลยนะหนูไม่ตายหรอกไม่กลัวหรอก
ได้ ไม่ตายหรอกอย่า ไม่กลัวเหมือนกันจ้ะ
ใช่ ได้ไปหาเหล็กกันมา
อย่าจูบอย่าจูบพี่ดิอย่าจูบพี่สิอย่าจูบพี่สิ
ไม่จีนนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ชิปแล้ว
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้าย
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตามมานี่ตามมานี่
ข้างหลัง ไปไปไป
อุ้ยประตูทางเข้ามันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
Oh my God! A tornado is forming!
เฮ้ย
สองไปเร็ว
Bye!
ไปเร็วลิงลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปด้ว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 ย
เออเออไปนี่แน่นี่แน่เขินอาย
เออเออ
เอออันนี้เขินอาย
ว้ายอุ้ย
อันนี้
หนูตกใจหน้าพี่ วิ่งว้ายเร็ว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  วิ่งไปค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
Oh my God! A tornado is forming! Bye!
ไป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 ระวังหมาระวังหมา ไปกันไปกันไปกัน
มันบึ้มมันบึ้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยไงยานยานยานแม่อยู่นี่
เอออย่าแน่
เอเลี่ยนเขาอาจจะมาแบบเป็นมิตรก็ได้นะเราไม่ต้องกลัวหรอกนี่พวกนายนี่นายเป็นใครกันน่ะพี่จะ
ไอหัวมันม่วง
ว้าย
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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลุมมัน ลุมมัน
ตามเพื่อนจะเหรอตามเพื่อนจะเหรอ
นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่นี่
เออ เออเออ
ขวานขวานเดียวก็เอาอยู่
เฮ้ยสอง
เฮ้ยพี่แจ๊ดนี่มันคือดาบอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ยัดเข้ามาเลยพี่แจ๊ด
ไม่หันหลังมา ปุ๊บ
<laughs> โอ๊ย
เรามานี่ดีกว่า
บ่ายฉุบ
เรามาเป่ายิงจุบกันดีกว่า
โอเค
หนึ่งสองสามนะแล้วก็พูดนะ
โอเค ได้ตาเอา
หนึ่ง สองสามคอน
กระดาษอ่า
พูดช้า
หนูได้ซะงั้น
ก็ได้
<laughs> รอเล่นนะพี่อันนี้
ทุกคนก็โดนเกลียนไม
เอางี้แล้วกันไหนๆพี่ก็แก่ขนาดนี้แล้วอ่ะเอาไปแล้วกัน
่
นานๆกว่า ยู เอฟ โอ จะมาสักทีนึงนะคะทุกคน คือบอกเลยว่ายากมากเลยอ่ะ มา let's go เธอไม่ได้การแล้วเราต้องเอาของไปวางก่อน ไว้แม่ เสียงบ้าได้อ่ะ
มันคือเสียงอังกะลุง
อ๋อสุ่มกาลิกาลิกาลิสุ่มกาลิกาลิสุ่มเหรอคะ
เอ้ยสุ่มกติกาดิสุ่มถูกต้องแบบนั้นเลย
พี่ พี่แล้วพี่ดู พี่ดู มีแค่นี้ฮะเฮ้ย โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปกป้องเองไม่ต้องกลัวสองพี่จัดการให้
ไอ้แขกเสื้อเชื่อ ได้
เออ
เฮ้ยเก้านาฬิกาไม่ใช่สามนาฬิกาสามนาฬิกา
สองนาฬิกาหกนาฬิกาสิบนาฬิกา
สิบ สิบเจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกา เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพวกเราสองคนทำไมเราแข็งแกร่งกันจังวะนี่เราเป็นคลาส
ล่ะ
brawler เป็นนักนักนักทะเลาะวิวาท
ไม่ ไม่เราเป็นผู้ชาย
อะไรอ่ะ อ๋อ จบ จบ
จบ
แค่นั้นล่ะ เอาได้กระสอบเฉย เฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะโอเคเอางี้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวหนูจะไปไล่ให้มันมาเป็นแบบแถวก่อนนะแล้วพี่ก็เดี๋ยวจะจะลุมเป็นแบบเราจะใช้
ทางนี้ทางนี้ ไงล่ะ
step ทอร์นาโดของเราอะแบบหมุนมันอะ
อ่าโอเคจัดการ
โอเคป่ะ โอเคเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวหนูจะล่ามาหาพี่เด้อมานี่จ้ามานี่จ้ามานี่จ้า มานี่จ้าอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหมุนค่ะ
แอมโอ
หมุนหมุนค่ะหมุนหมุน
โอ
ลุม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 โอ้
โอโอเออ
มาเปิดกล่องกัน
เอาเนื้อให้อันหนึ่งมันเด็กร้องไห้ไม่ช่วยเด็กกันเหรอเด็กน่าสงสารน่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ลูกเราค่ะพี่แจ๊ดปล่อยไปเถอะหุย
นั่นมัน
น้อง
เฮ้ย ลูกใคร
ลูกพี่อะไรหัวแดงเหมือนกันน่ะสองจะเน้นตัดไม้ก่อนโอเคปะตอนนี้มาเราจะเอาแค่เฉพาะต้นอ่อนนะเราจะเอาแค่เฉพาะต้นอ่อน โห
อ่ะกินไปนะเนื้อจะเราจนปรุงสุก
ล่าเนื้อสัตว์ ไม่เกี่ยว เออเออจริงด้วยอ่ะ
ได้
เออเพิ่งเห็นแนวไม่เขียนว่าจราจรอะไรคือจราจรปรุงสุกวะ
ไม่รู้จะเราจะปรุงสุก
พี่สาวมาถึงเวลาที่เราต้องไปช่วยอีเด็กบ้าแล้วไปกันเถอะ
ยังไง โอเคตามแนวดูไม่อันนี้ใบประกาศจับปะ
ใช่ประกาศประกาศจับค่ะ
อุ้ยสองพี่ว่าไม่ได้หรอต้องเปิดไฟอีกขั้นหนึ่งแน่เลย
ว้า เออจริงด้วยว่ะงั้นเดี๋ยวเรางั้นเราจัดการวันนี้เราจัดการไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันมาเลยมาเลยเอาไอ้หัวแดงเอาหัวแดงเลย
โอ้ โอ้ยไอหัวหมาไอหัวหมาก็เลยหัวหมา
เฮ้ย
เออว่าเราโคตรเทพเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้แต่แฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
มา อ๋อ
มันมาจากไหนดำเบียมกรึ
อ๋อโอเคมันมัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มันกัดมุดมุดกัดมุดมุดเออ
โอ้ย โอ้
คุณสอง
เนี่ยรู้แล้วว่าทำไมเราถึงยังเราถึงเราถึงไม่รอดเพราะว่าเรายังไม่ได้อาวุธที่มันโกงที่สุดในเกมไง
อ่า
เห็นไหมพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดใช้ปืนไม่ได้เห็นไหมมันเลยยากอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร
เออใช่ไหมล่ะพอได้หัวหมาไง
เอาจริงปะเอาจริงปะนี่คิดว่าเราไหวนะ
ยังไง
คิดว่าเราไหวนะลองไหมมันแค่
เห็นเลือดฉันหรือยังหล่อน ไปเลือดฉันหรือยัง
เอางี้ ปล่อยดาบมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
อ่า
เออทำอะไรให้ดู
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จัดการ
ได้เลยเว้ย
จัดการ
ได้เลยเว้ย ได้เลยเว้ย
โอ้ยช่วยด้วยค่ะผมโดนเกลียน
ว้ายว้ายตัดพี่ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
โอ้ก็ มาเร็วตัดไม้ตัดไม้
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยบ้านอยู่ไกลมาก
นี่ไงไม้ไหนวะ
นี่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 
พี่ไม่มีไม้สักต้น
นั่น ใครมันปลูกตรงไหนวะ
มันเพิ่งปลูก
สอง หน้าที่เธอไม่ใช่เหรอ
มันเพิ่งปลูกอืมอืมอืม
เออเออ ทำหน้าที่พลาดนะเรานะฮะ
อืม อืมใช่ค่ะ อืม อยู่ดีเหมือนเหมือนเหมือนได้แบบ เหมือนได้อาวุธอะไรสักอย่างมาไม่รู้อะค่ะมัน มันตกมาอยู่ในมือของเราได้แบบ ยังไงก็ไม่รู้อะ
เออ ฉันโดนขโมยฉันจะฟ้องทนายแต่โดนแน่
<laughs> ทนายแตนเหรองั้นหนูจะฟ้องทนาย เจ บี แล้วกันเอ้า
เออ
สงสารคนแก่หรอกนะขนาด ขนาดขนาดมีดาบแรงขนาดนี้เลือดยังแดงเลยอะ เลือดยังแดงเลย
โอ้ใครมันให้เราเป็นตัวล่อก็ไม่รู้ว่าน้อยจัง
มาเลยมาเลยเอาไอ้หัวแดงเอาหัวแดงเลยแต่เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินใช่ไหมว่าไอ้หัวแดงไอ้หัวแดงไม่ไม่มีไม่ได้ยินใช่ไหมเอาไอ้หัวแดงเอาหัวแดงเลย
ไม่มีไม่มีใครได้ยินว่าไอหัวหมาด้วยโอ้ยไอหัวหมาไอหัวหมากันเลยหัวหมา
โอเคโอเคเข้าใจได้แล้ว อุ้ยแก อันนี้คือที่เรามาแล้วปะหรือยังไงนะอ๋ออันนี้เรามาแล้วนี่ใช่ไหม เรามาแล้วเรามาแล้ว ทางนี้มาหรือยังทางนี้เหมือนจะมาแล้วเหมือนกันแคมป์ไฟอยู่ตรงนู้น แคมป์ไฟอยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นเว้ยอุ้ยแกเราเข้ามาในโซนนี้แล้วว่าเรามาเปิดของอันนี้เลยได้ปะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะ ตุ๊กตาวูดูอ่ะโอ๊ย ว้ายหลอนวะ ตุ๊กตาวูดูอ่ะวูดูดอ เฮ้ยถึงแล้วว่ะ
อะไรยังไง
ว้ายตายแล้วรอไหมรอรอมา
เอาป้า
รอมา รอมา
เออเออ
มาช่วยกันช่วยกัน
กัดพี่ห่างไก่ได้ไงวะเนี่ยเอาแล้วแล้วตีมันลูกโอ้
นี่ไงนี่ไง กระเทยหมาหมู่
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกันเออตัวเดียวกันเออ
เออต้องตัวเดียวกันน่ะจะง่ายเพราะว่าหมามันจะมันจะงงงไงน้องหมาจะงงว่าจะกัดใครดีวะเลือกไม่ถูก
กันเลยกันเลยกันเลย เออแต่หมีสองบอกสองโซโล่ได้ใช่ไหมโอเคสู้ๆนะต่อ
ฮะ ฮะ โอเคเก็บเด็กมาโอ้ยเอาปืนมาทำไมเนี่ยกูจะบ้าตาย ว้าย พี่แจ๊ดแกได้อันนั้นฉันได้อันนี้ <laughs> พี่แจ๊ดอยู่ไหนวะพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดอยู่ไหนวะพี่แจ๊ดอุ้ยหนูรออยู่เดี๋ยวกลัวมากมาเร็วค่ะแม่สู้ค่ะหมุนหมุนไปหมุนไป
นี่ไง โอเค
หมุน เออ
โอเคจัดการพี่จัดการ carry ให้
พี่แจ๊ดมา ลุมลุมลุม
carry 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 first
ลุมค่ะลุมค่ะ
เออ
สวยมากอีกตัวอีกตัวอีกตัว
carry first
เออ โหแล้วโคตรโหด
โอ้หิวข้าวเฉยเลย
สองเขาตายก่อนฮึบ ต้องไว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 มีไหมวะ อีกยี่สิบวิอ่ะทุกคนถ้าเราถ้าเราอันนี้ได้ใช่ป่ะเราจะล่อให้น้องแพะมาชนตึ้งพอชนตึ้งเสร็จปุ๊บคือจบมาอย่าไปคิดเยอะกลับกันก่อน กลางคืนแล้วเนี่ยกลางคืนแล้วว่ะ ชิปหายแล้วมันมาแล้วว่ะแก หุยหุยหุยพี่แจ๊ด
เร็วเร็วเร็ว
ตรงไหนวะพี่แจ๊ดตรงไหนวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่แจ๊ด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเลยมาเลย
มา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 
เอาดิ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  เออ thank you นะคะ thank you นะ มันมันเอาใครวะพี่แจ๊ดว้าย พี่แจ๊ด มันไม่ได้เอาพี่อยู่หรอคะเป็นไงบ้าง
เอาเลยปะ
เอาสิรออะไรพี่แจ๊ดไปค่ะจัดค่ะ
ตัวนั้นอะ สองสองแท้งสิสองเสื้อหนากว่าพี่อีก
โอเค Hello bitch โอ้
ไปไป
ลุมลุมเอาเลยเอาเลยเอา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 สับสับมันสับ
เอา รอรอรอ อุบะอุบะอุบะเอออู้
เฮ้ย
กล่องแดงปะอุ้ยกล่องเปล่า
มาฮะไอหนูโอ้โห นึกว่าลุงฉัน เฮ้ยไม่ได้ปืนมาไม่ได้ใช้เลยอ่ะพี่แจ๊ดแลกของมาพี่แจ๊ดมีอันนี้พี่แจ๊ดเอายังเอาแลกยังขนหมี
ได้ อะไรอ่ะ
ขนหมี
ยังยังพี่ยังไม่ได้อัลฟาเลยด้วยซ้ำ
โอเคน้องจัดก่อนเลยมีเฮ้ยได้ร่างกายเหล็กว่ะถ้าหนูเอามามันจะไอ้นี่ปะวะ
เฮ้ยมันจะตกตรงนี้มันจะตกตรงนี้
โอ้ได้รอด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 
ใช่ใช่มันจะตกนี้นี่ไง
อึ๊บ
ว้าวนี่
ฮ่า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 
พ่อผีแล้วพี่
ทางนู้นทางนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าปราสาทเพชรอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าเราจะได้ไปเอาของเพราะว่ามันจะมีกล่องแดงอยู่เนาะซึ่งกล่องแดงมันจะได้ของแบบเลื่อยได้อะไรแบบโหดๆมาด้วยแต่ถ้าเราไม่บุกเลยอ่ะมันจะยากนะทุกคนเราต้องบุกด้วย เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พี่แจ๊คเราตะโกนพร้อมกันว่าไอ้พวกชายแท้
มาหนึ่ง มา
โอเค
หนึ่งสองสามไอ้พวก
ไอ้พวกชายแท้ แล้วมองหน้ากันเวอร์อืมเอาเถอะหย่อนจิมุกหย่อนจิมุกออกไปนิดนึงหย่อนไปแล้วแอบหลบมาปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอมามามาสู้สู้
ขอกี่วงเอาไอ้สิ เอาเลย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 
เอ้ยเออเอออุ้ย ระยะไกลเฮ้ย
เออเออเออ
easy ว่ะมัน easy มากเลยอ่ะโอเคแอบมองวิสองตัวไปไม่ต้องกลัวแล้วก็สองตัวเหมือนกันเว้ยไปค่ะหนึ่งเอาเลย
วิ ตัวเดียวกันตัวเดียวกันนะ ตัวแดง หนึ่ง หนึ่งสองสามไป
ไปไป
เออเอออันนี้เนี่ยเนี่ยเออเออ
เอียดเหรอ
เอออย่าตรงเหรอ
โซ่โซ่
บูดบูดเออเออบูดบูด นี่แน
เฮ้ย ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
่ ตอนนี้
ต่อเลยไหม
อะไรบูดบูดบูดไม่อ้อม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 
มา มาอีกมาอีกมาเลยจะใคร
ไม่อ้อมไม่อ้อมไม่อ้อม
ใครหน้าไหนใครหน้าไหนใครหน้าไหน
เอาดิแค่นี้แค่นี้เปิดแค่นี้เปิด เอ้ย
เฮ้ ยเดี๋ยวนะ
อุ้ย
เราโหดจริงนะพี่
กล่องมาแล้วโอ้
มาหากล่องหากล่อง
อ่ะอ่ะพี่พี่ให้สองเปิดกล่องแล้วกันกล่องไอ้ชั้นแรกอ่ะ
โอ้
อะไรได้อะไร
ดู
โอ้ย
หรือว่าเราเราเขาบอกว่าเขาบอกมันมันดีนะแต่เราใช้ไม่เป็นหรอพี่อันเนี้ยสลับยากเกินนะอันเนี้ยเอาดีๆปะ
ลูกตาจง ใช่
มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
โอ้โห
โฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
รู้ไหมว่าลูกตุ้มกับพี่มันเข้ากันแปลกๆอ่ะเอางี้นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาดาบไฟกันไหม
อ่าน่าสนใจแล้วก็ไปหาชายแท้ปะ
แน่นอนไปหาชายแท้เลยแต่ว่าวันนี้อาจจะยังสู้ชายแท้ไม่ได้ต้องน่าจะต้องไปหาอาวุธดาบไฟก่อนนี่แหละนี่แหละเอาไงเราเราจะสู้เลยไหมเราจะสู้เลยไหมเราจะเราจะหนีกบเราจะไปกลัวกลางคืนใช่ไหม
เราเราสู้ได้นะเราสู้ได้นะ
มาเริ่มเลยเริ่มเลยไปค่ะนาตาชา
แค่นี้เปิดแค่นี้เปิดปีนปีนพึ่งเพื่อ เพื่อ
แค่นี้ตายหนึ่ง
เอาเลยสองเซตอ๋อ
ว้าย
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ต้องมานักเลง
ไม่พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค เดี๋ยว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 โอ้โห
เหรอ
Oh my god, oh my god, mothers, you saved my ass. Oh my goodness.
โอ้ไม่แอดโอ้
Oh
โอ้ good ad good ad
yeah yeah yeah. <laughs> ว้าว ว้าว
อุ้ยอุ้ยเป็นเลย
หุย ได้ป้าได้อันนึงอ่ะในที่สุดเราก็ได้อาวุธที่แรงได้ขึ้นชื่อว่าแรงที่สุดในเกมนี้มาแล้วนะคะนั่นก็คือดาบนรกนั่นเองจ้า
นี่ได้แล้วนี่
แล้วก็แหนมตุ้มอะไร
นี่โคตรเท่เลยอ่ะ
แหนมตุ้มพลังมหัศจรรย์เหรอพี่
<laughs>
หยิบเลยน้องน้องน้องไม่ว่าหรอกหยิบเลยน้องอนุญาต
โอเคน้องไม่กัดน้องไม่กัดน้องไม่กัด
ใช่น้องน้องไม่กัดหยิบเลย ว้าย ว้ายตบมาเลยจัดการมันพี่พี่แจ๊สตีมันพี่แจ๊สตีมัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไอเดียว
เอาหน่อยเอามันเอามันพี่แจ๊ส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 เอา
สอง สองไม่ทัน อีกแล้ว อยู่เปล่า
อุ้ยอุ้ย
อยู่เปล่า
ไปเจอกันที่แคมป์ไปเจอกันที่แคมป์ไหม อืม แต่สองสร้างฟาร์มเยอะหน่อยอึ๊บ ซึบ มานี่ไงหนูจะลองใช้ดาบที่แบบรุนแรงที่สุด
อะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยโหดมาก
เออ เออ
รู้สึกไหมว่ามันเราเก่งขึ้นจริงๆนะเราแบบสตรองขึ้นมากอ่ะ
ใช่ หู
ฮึบพร้อมยังพร้อมยัง
ก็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 พร้อมพร้อม
เราตะโกนตะโกนพร้อมกันตะโกนตะโกนตะโกนว่าไอ้ชายแท้
มาหนึ่งสองสาม
ไอ้ชายแท้
ใช่
มากูไม่กลัวไม่กลัวเว้ย
ว้าวว้าวโอ้
อู้อู้หุยแรงมากเลยอ่ะหุย
โห โอ้ โห
หุย
โอ้
ทำไมแรงอย่างนั้นน่ะ
คอมโบกันโหดมากตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
แค่นี้แค่นี้
combo combo มาเดี๋ยวช่วย
อู้ อู้
เฮ้ย
โอ้
นี่ชั้นสองแล้วเนี่ยเอ้ยนี่เลเวลสองเลยยังโหดขนาดนี้เลยอ่ะพี่แจ๊ดเฮ้ยแต่หนูว่ามันได้อยู่นะเอาจริงพี่ว่าได้ปะนี่ว่าได้
ใช่ อู้ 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 อู้ว้ายว้ายหลบหลบหลบเออ
โอ้
หมดแล้วเฮ้ย ไม่กินเลยอ่ะ
โอ้ยปืนอันนี้ปืนแรงมากแต่ใช้ไม่ได้
โอ้ใช้ไม่ได้อ่ะ
คือเมื่อวานก่อนก็เป็นกวางวันนี้ก็เป็นกวางอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
มาทุกวันไม่เบื่อบ้านยังไงวะไอ้กวางบ้าเอ้ย
เอ้ยกวางบ้าเอ้ยหรือว่าเราไปช่วยเอ้ยเราไปลงหอเลยไหม
เออป่ะ let's go
อ่ะ
<coughs> คือคือคือพี่แจ๊คบอกอะไรคืออาสัญญาไหมว่าจะรอดจะรอดใช่ไหม
สัญญาเรารอดแน่นอนถ้าพี่ไม่ไม่พาสองรอดนะพี่จะปัดเป๋อีกข้างหนึ่งเลย
เพราะ ไม่ใช่อะไรที่ถามเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราไปลงดันพร้อมกันแล้วเราตายทั้งคู่ขึ้นมาต้องเสียสองร้อย Robux เลยนะเจ๊
โอ้ยไม่ได้เสียหรอกค่ะบอกเลยว่าไม่ตายแน่นอนเชื่อพี่
งั้นเราเริ่มกันเลยนะโอเค
ได้ตามมา
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้าว
สี่เออ
เออเออเออ
สอง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออเออเออ
ได้อยู่แล้ว เออเออเออ
พี่แจ๊ดครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะพี่พี่
อะไร ไม่ก่อนพี่หนา
พี่
ก่อนพี่หนาก่อนพี่หนา
พี่ก็ด่าเหรอก็ด่าเหรอ
นะ ไม่เจ็บเราคิดว่าเราไม่เจ็บเราก็จะไม่เจ็บ
โอเคโอเคโอเคช่วยช่วยฮึบฮึบ
เออเออเอ
โอเคโอเคเฮ้ย
อเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
ไม่ไม่ใช่ยากเลยเหรอหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยชุบ
อืม
ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวค่อยชุบกันนะไม่ได้ชุบพี่หรอก
โอเค
ดูนะสองดูพี่นะ
ได้
พี่จะพาสองรอด
ได้ค่ะ
แล้วเราก็จะรอดไปด้วยกัน
ได้เลยมาค่ะ
เอื้อ ไออีบอมเบอีบอมเบอีบอม
อ๋อ ยังไงก็ต้องช่วยให้ได้เดี๋ยวเราจะเก็บศพพี่แจ๊ดมาปุ๊บใช้ยาปั๊บทุกอย่างจะลงล็อกมากพร้อมกันนะทุกคนไปค่ะ let's go ค่ะ ติดอะไรวะหยิบไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แจ๊ด มันติดอะไรวะ มันติดมันติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหยิบไม่ได้ จะรอดใช่ไหม
สัญญาเรารอดแน่นอนถ้าพี่ไม่ไม่พาสองรอดนะพี่จะปัดเป๋อีกข้างหนึ่งเลย
เพราะ
อีบอมเบอีบอม
มาชิมาชิฮอยย่อยยะอะเจไอ้ไอ้ยะอะเจไอ้ไอ้ยะอย่างเงี้ยเมื่อกี้
ย่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราใช้ step หนึ่งสองเอาไหม หนึ่งสองเออเออ
อ่าได้ได้
step หนึ่งสอง
เล็งเทียบตัวเล็งเทียบตัวเออ
ทีละตัวไล่ทีละตัวเลยโฟกัสจุดเดียวกันทุกคนโอเคไปไป
มา หนึ่ง
ฮึบ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
สอง สองอุ้ยสองเออ
เออหนึ่งหนึ่ง
สองมันมาอีกว้ายตายแล้ว เออ
สองอย่าไปกลัว
เออ เออสองมั่วแล้วค่ะมั่วแล้วค่ะปึ๊บ
สเต็ปมั่วสเต็ปมั่วเออ
เออ เฮ้ยมาอีกแล้ว
สเต็ปมั่วเชียร์ด้วยเชียร์ด้วยเชียร์ลีดเชียร์ลีดพร้อม
หนึ่งสองหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ step รัวนิ้ว step รัวนิ้ว
เออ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 ไอ้ย่าเออไอ้ย่าย่า
เอ อ อะเจ้า
ไอ้ย่าย่า
เฮ้ยเฮ้ย เออเจ้าเออเจ้าเออเจ้า
ไอ้ย่าย่า ไอ้ย่าย่าไอ้ย่า
เฮ้
เอ้ย
ย
แดงอยู่นะ
เลิศอ่ะ
ก็แดงอยู่
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยใช้คลาส Brawler หรือว่านักเลงนะคะเราเป็นนักเลงทั้งสองคนเลยแต่เราเนี่ยใช้อาวุธที่โหดที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นปานอัคคีแล้วก็ปานอัศนีโอ้โหชื่อภาษาไทยนี่ synonym เยอะไปหมดเลยนะคะทุกคนเล่นแค่สองคนนะเนี่ยยังรอดเลยอ่ะเธอลองมาลองลองเล่นดูได้นะคะบอกเลยว่าน่าจะสนุกน่าจะจึ้งแน่นอน โอ้ยแกไฟลุกท่วมป่าแล้วทุกคนสรุปเลยนะคะคลาสโกงอาวุธไฟแบบปังโหดจริงอะไรจริงฟาดทีคือสะใจมากพี่แจ๊คเล่นด้วยคือปังปั่นมุกบาดใจทำให้ภารกิจล้างแค้นครั้งนี้สมใจแถมฮาจนคอแห้งเลยแกใครอยากให้ยัยสองกับพี่แจ๊สรวมทีมกันตีลัทธิอีกบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เราด้วยนะจะได้มีไฟมาเผาคนบ่อยๆเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย